<gasps> เร็วเกินมันเร็วเกินมึงไม่คิดเลยว่ามันจะถึง140 sub เร็วขนาดนี้ และคำถามต่อไปก็คือมึงจะฉลองยังไงฮะมึง คือมึงแม่งโคตรฉลองอย่างเยอะเลย ทั้งรับคำท้าทั้งท้าต่อทั้งอะไรโน่นไอ้นี่ไอ้นั่นแบบโคตรเยอะ อีนี่เห็นด้วยจ้า สรุปนี่มันงานฉลองหรือว่ามันงานรวมตัวของกูทุก AU วะ ถ้างั้นเราลอง ทำคลิปเปิดหน้าเพื่อฉลองดีไหม ชิบหายแล้วอีม่วงเอ้ย
มึงว่าไงนะอีโม่จะเปิดหน้าเลยดอกมึงรู้ไหมหน้ามึงหน้ากูหน้ากูหน้ามึงเปิดมามึงหายใจไม่กูหน้ากู
เฮ้ยเฮ้ยเฟลใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูฆ่าด้วยถ้ามึงฆ่ามันกูต้องฆ่าตัวเองนะเว้ยมึงใจเย็นมึงด่า กูฆ่า อีเฟลหยุดเดี๋ยวอีม่วงตาย
ขอบคุณสำหรับเป็นไงกูตายแน่
สมแล้วที่มึงควรตายอีม่วงมึงอย่าลืมดิฟ้าว่าหน้ามึงกับหน้ากูเหมือนกัน หนูผิดไปแล้วเฟลยังเลยให้หนูด้วย อ่ะแล้วสรุปคือ ฉลอง140 sub จะทำไงล่ะมึง ก็ให้พวกโอกิมันจัดการให้แล้วกัน ส่วนกูจัดการอีม่วงเอง สวัสดีช่วยอยู่นะ เบลมันยังไงหนู สวัสดีถ้ามึงช่วยมึงก็ตายอีกคนนะ เรื่องนี้เจ๊จะไม่ยุ่ง สวัสดีครับโปรดอภัยให้ลูกช้างด้วยครับ ลูกช้างผิดไปแล้วครับ ขอโทษสายมากครับอีดอก เหี้ยภาพอุบาทตามากครับท่านผู้ชม สรุปเอาง่ายๆก็คือท่านผู้ชมอยากให้กับผมทำอะไรก็บอกมาละครับ เดี๋ยวอีนิกกี้ทำให้ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ